แน่แต่อ่าได้ลงตื้อ
អានោះអានោះស្នៃ
ต้อนรับอีกครั้งนะครับ
ស្នៃណែតតែថាបើថាធ្វើបានយ៉ាងកតូបនោះទូដាក់ពីយប់បើយប់ពីយប់បើទៅចេញនេះដល់លើ
នេះគេថាគេស្វា រួចព្រឺនេះទៅបើទៅជី
เยี่ยม
តបើទៅត្រាស្រីទៀមជាគីអើយត្រូវ
នេះ
ครับลูกพี่ผมมาแล้วครับ
ខ្ញុំ ចាំបាយបើ ទេត្រូវ
อ๋อ บะยศ
ลูกพี่ผมมาแล้วครับ
เอ้ยตะกะ
สวัสดีครับลูกพี่
ខាងទៅយកទៅពួ
ថាម៉ាក់ ស៊ូ គីថា
អញ កា ដល់នេះ
ថាម៉ាក់ស៊ូគី
ผมบายเฮ้ยกินข้าว
បើទៅ ត្រាបើ
เน่า
នេះ
กินตอนนี้โปร
ตอนนั้นนี้ ดาลิงอ๋อ มวยแน่ว่ามือกิน หูเตื้อย
ตี
อาบน้ำยังมือได้
นี่
เออสะโพกหน้าสดใส
เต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 ตรา
ลูกพี่ผมเอง
អាជួយ ផ្លូវផ្លូវ យើងចុះទៅត្រង់ណា
ช่วย
អឺរ
คนไทย
นี่ลูกพี่ผมลูกพี่ผม
ចាំ មុននេះ มึง
តែញ៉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 ែតែយូរតែអូ
อืม
ញ៉ៃណា
เดี๋ยวกินซ้ำเลย
ซูมหน่อยครับ งวดนี้จะมาอีกหรือเปล่าไม่รู้
អូយ
งวดที่แล้วเก้าสองครับ
បាននេះងាយនៅធំធំ
នេះ ក៏គេឃើញបាក់เลยមក
មក គុំเก็บនៅធំធំនោះយើងទៅ
តែអូ
ដើមទីកាន់
តែងូបៃងូ
แทงมูยันสาขาโนจันในนี่มันจริงนะ តោរ៉ាទៅទៅរៀននឹងតលเลยไอ้ชับទៅស្រី
โอ้โห เต็มเลยครับ หั่นละเอียดละเอียดนะครับ
สริงซะ
ก็นุยนี่ขออภัยเซ็นเซอร์หน่อย
បានទេនេះខំនេះបានទេលុតហើយលុតហើយឆាប់បានថ្មីតិចប៉ះគីប្រេន
ตีแปลว่าน่ารักเออแปลว่าน่ารัก เย่ก็หลุดหน่อยไม่เป็นไรดอกผมไม่ใช่คนขโมย ผมเป็น
คนกรุงเทพ
กรุงเทพ
กิโลเพลย์กี่เจ๊
อันนี้ดอกมัน
เออกิโลเพลย์เจ๊
กันตั้มครับ
คือไม่จะទៅទិញ play សិនឲ្យរៀបគ្រឿង
យើងឃើញបោះបោះចូលឲ្យត្រេះច្រើនទៅពេកចាប់ម៉ែលក់ខ្ញាក់។